เหรียญสิบสองสีหายากวาระนี้มีราคาแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีราคาเท่าไหร่แล้วมีข้อมูลอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญรวมถึงให้ข้อมูลเหรียญแล้วก็ ถ้าใครมีสวยๆเนี่ยผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับจะเป็นเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนเนี่ยก็เดี๋ยวมารับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีในหลวงสองรัชกาลครับก็คือในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่มีจำนวนการผลิต ไม่สูงครับและที่สำคัญวาระนี้นิยมมากแล้วนะครับเป็นวาระไหนเอ่ยดูไปพร้อมกันวาระนี้ครับอ่า เหรียญสิบบาทสองสีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเหรียญนี้เริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีเหรียญนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ข้างดูตาข้างหลังครับเป็นตาองค์พญาครุฑครับซึ่งความศรัทธาของประชาชนความศรัทธาของ ชาวบ้านหรือความศรัทธาของคนที่บูชาเนี่ยเหรียญพญาครุฑเนี่ยก็ มีหลายๆคนนะครับ ที่อยากได้เหรียญพญาครุฑมาบูชาอยากครอบครองเหรียญพญาครุฑหรืออยากบูชาพญาครุฑแต่วัตถุมงคลในท้องตลาดที่เป็นองค์พญาครุฑณตอนนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่า ราคาแพงมากครับบางทีเห็นแล้วราคาลมแทบจับเลยนะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยราคาเป็นพันเป็นหมื่นนะครับเหรียญพญาครุฑในท้องตลาดเนี่ยในขณะที่เหรียญเหรียญเนี้ยถ้าคุณได้ฟังราคาก็ลมแทบจับเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงเลยนะครับราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยหากใคร มีเหรียญเหรียญนี้เนี่ยสภาพ ยู เอ็น ซี หรือไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับย้ำนะครับสภาพ ยู เอ็น ซี หรือไม่ผ่านการใช้งานตอนนี้ราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมก็เก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนการผลิตที่ไม่สูงนะครับจำนวนการผลิตมีเพียงห้าล้านเหรียญเท่านั้นครับอ่าห้าล้านเหรียญก็คือไม่เยอะนะครับนักสะสมบางคนเก็บทีร้อยเหรียญคนละร้อยเหรียญพันเหรียญแป๊บๆก็ เก็บเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตสูงถึงห้าล้านเหรียญนะครับดังนั้น ราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาอยู่ที่ช่วงหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ หากใครจะรีบหามาบูชาหรือหามาเก็บเนี่ย ก็ควรจะรีบหามาบูชาหรือหามาเก็บตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญพญาครุฑยุคนี้นะครับ คนเริ่มรู้เริ่มเห่อเริ่มต้องการกันแล้วนะครับ เมื่อมีความต้องการของตลาดสูง แต่จำนวนเนี่ยมันเริ่มมีน้อยลงนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆพุ่งสูงขึ้นนะครับ วันหนึ่งที่เหรียญกษาปณ์มีราคาขึ้นนะครับ เหรียญเหรียญนี้ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งในสิบเหรียญที่จะมีราคาสูงแน่นอนในอนาคตนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญพญาครุฑครับ คนบูชาพญาครุฑอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญด้านหน้าเนี่ยก็เป็น รูปของในหลวงรัชกาลที่ห้า แล้วก็รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นสองในหลวงที่ คนไทยเนี่ยนิยมบูชานิยมห้อยเหรียญมากที่สุดนะครับ พูดง่ายๆคือบางคนห้อยเหรียญรอห้าอย่างเดียว บางคนห้อยเหรียญรอเก้าอย่างเดียว หรือบางคนเนี่ยห้อยเหรียญพญาครุฑอย่างเดียวนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ท่านได้บูชาสามองค์ไปพร้อมๆกันครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญเหรียญนี้ เป็นพระเศียรตรงครับ คือ พระเศียรหันไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหรียญเหรียญนี้มีราคาแล้วนะครับ เรียกได้ว่า พอที่จะมีราคาในช่วงนี้นะครับ ใครเก็บก่อนรวยก่อนนะครับ ผมบอกคำนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ค่อยแพงนะครับ บางคนก็บอกหูพี่เหรียญหายากทำไมถูกจัง เหรียญหายากทำไมไม่แพงเลย ใช่ครับน้องไม่แพงครับ พี่ก็เลยเก็บไว้บางส่วนนะครับ คืออาจจะมีพอพอมีแบ่งปันนะครับ แต่ไม่ได้ขายทั้งหมดนะครับ พอมีแบ่งปัน ผมบอกเลยผมพอมีแบ่งปันแต่ไม่ได้ปล่อยทั้งหมดนะครับ ผมบอกตรงณตรงนี้เลยนะครับ ผมอ่ะพอมีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะ หากใครศรัทธาหรือชอบเหรียญพญาครุฑผมพอมีแบ่งปันให้ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ปล่อยออกทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ย ผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าผมเก็บไว้เก็งราคาในตอนที่ราคาขึ้นด้วยนะครับ และก็แบ่งปันเพื่อนๆที่อยากได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามาป่วนมาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ คือ เหรียญเหรียญนี้ผมยังพอมีแบ่งปันให้อยู่นะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook เมตตามหามงคลได้นะครับ ก็ หรือหากใครอยากแบ่งปันให้เราก็ติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้ยังไม่สูงครับ แต่ก็ค่อยๆกระเถิบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นเหรียญโลหะสองสีอ่านะครับ ก็คือสองสีสีเงินสีทองเรียกโชคเรียกทรัพย์นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสี สีเงิน สีทองนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นตาพญาครุฑที่คนไทยนิยมอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญนี้ออกในวาระครบรอบร้อยปี ธนาคารแห่งแรก ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่ง ก็พนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับธนาคารไทยพาณิชย์หลายๆคนเนี่ยก็นิยมบูชานะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำให้เก็บสะสมเลยนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมองว่าราคายังไม่แรงตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีน้อยมีไม่ถึงร้อยเหรียญเนี่ย ผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเหรียญนี้ก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ราคายังไม่แพงนะครับ คือถ้ามีเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบ่งให้ผมหรืออยากให้ผมแบ่งให้ก็คืออยากจะซื้อจะขายเนี่ยบอกเลยตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายให้ผมหรือผมจะขายให้คุณ มันไม่แพงครับ มันไม่ถึงหลักพันแน่นอน มันแค่อยู่ในช่วงหลักร้อยอะครับ พูดแค่นี้แหละครับ คือดังนั้นเนี่ยถ้า คุณจะขายให้ผม ผมบอกก่อนเลยว่าราคาช่วงนี้ไม่แพงนะครับ หรือถ้าผมจะขายให้คุณ ผมก็บอกเลยว่าผมขายไม่แพงเหมือนกันนะครับ บางเว็บเนี่ยโอ้โหขายเป็นพันเป็นหมื่นไม่ใช่นะครับ อันนั้นไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ราคามืออาชีพแล้วนะครับ ราคามืออาชีพช่วงนี้อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางคนถ้าบอกว่าถูกไปนะครับ คุณเก็บไว้ได้เลยครับ เพราะผมเก็บส่วนหนึ่งเหมือนกัน ผมไม่ปล่อยหมดเหมือนกัน ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ปล่อยหมดนะครับ ผมก็เก็บไว้อีกล็อตหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็บอกไว้ว่าผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งขายส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ ใครเก็บก่อนก็มีโอกาสที่จะรวยก่อนนะ เพราะว่าเหรียญพญาครุฑเนี่ยราคาขึ้นทุกวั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 นนะครับ แต่ว่าคนตามหาเหรียญมีมากกว่านั้นอีกนะครับ ฉะนั้นเหรียญเหรียญนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมน่าตามเก็บน่าค้นหามากๆนะครับ ถ้าใครมีเนี่ย ก็ควรที่จะนำมาบูชานะครับ แต่ถ้าใครอยากขายให้เราเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยนะ ราคายังไม่แพงนะครับ ผมบอกตรงนี้เลย เพราะผมก็ขายให้คนอื่นไม่แพงเหมือนกันนะครับ ก็ฟังเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมซื้อจากคุณมาถูกๆแล้วไปขายเป็นพันเป็นหมื่นไม่ใช่นะครับ เหรียญนี้ราคายังไงก็ไม่เกินหลักร้อยอะครับ อยากราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ผมถือว่าผมบอกไปหมดแล้วนะครับ คือบางคนได้ยินแบบโอ้โหลมจับเลยทำไมถูกจังพี่ครับ ถ้าถูกซื้อไหมครับ ผมขายถูกๆเหมือนกันนะครับ ผมขายถูกอยู่แล้วนะครับ คือไม่ได้ขายอะไรแพงมาก เพราะว่าผมก็เล่นตามราคากลางนะครับ ถ้าเหรียญวันหนึ่งเหรียญราคาขึ้นเป็นพัน ผมก็ขาย ผมก็ซื้อขายเป็นพันนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ที่หลักร้อย ผมก็ซื้อขายหลักร้อยนะครับ เราเล่นในราคาของมืออาชีพ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครมี หรือ อยากเก็บอยากขายก็ลองคุยกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอกเลยว่าถ้าเกินราคากลางก็ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อขายตามราคากลางเท่านั้นเองนะครับ ก็บอกตรงนี้นะครับ ใครสนใจอยากได้เนี่ย ผมมีปล่อยราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ปล่อยแค่ส่วนเดียวนะ เพราะผมก็เก็บไว้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook เมตตามหามงคลนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากแบ่งให้ผมคิดว่าเออพี่ราคาไม่แพงผมก็จะขายอ่ะก็ติดต่อมาได้เหมือนกัน รับซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่บอกเลยว่าผมซื้อผมขายไม่แพงจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับราคากลางในช่วงนั้นด้วยนะ ถ้ามันแพงผมก็ซื้อแพงขายแพง แต่ถ้ามันถูกผมซื้อถูกขายถูกครับ ผมมืออาชีพมากพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ